สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับรายการกินเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รายการอะไรอะอาหารแปลก
อาหารแปลก
เมียงกระบานะคะอ่ะเราอยู่กันที่หน้าร้านโอ้โหเสียงดังมากเดี๋ยวเขาไปในร้านละกันแต่ว่าอยู่อย่างงี้ร้านนี้นะจ๊ะเข้ามาเลย กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายรายการนี้ไปเนิ่นนาน อันนี้คือกลับมาโดยความเรียกร้องของตัวเองนะ เพราะว่าอยากจะอีสอยากจะกิน คือเรื่องมีอยู่ว่า ดิฉันน่ะไปเที่ยวมาเยอะ ไปเที่ยวมาบ่อย แล้วก็รู้สึกว่าแบบช่วงเนี้ยไม่ได้ไปเลย อยู่ที่ไทยแล้วก็คิดถึงการท่องเที่ยว คิดถึงอาหาร ก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมา นั่นก็คือ อาหารแปลก อาหารแปลกที่ไม่ใช่ว่าแปลกพิสดารกินไม่ได้หรืออะไรไม่ใช่นะคะ แปลกสำหรับตัวน้องแนนแนนรู้สึกว่ามันแปลกแนนไม่เคยกินมาก่อน แล้วก็แปลกหูแปลกตาแปลกทุกอย่าง แต่รสชาติอาจจะไม่แปลกนะคะ อาจจะถูกใจถูกปากของเราก็ได้ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นวันนี้เราจะเปิดประสบการณ์ ทานอาหารพม่านั่นเองค่ะ ก็คือเมียนมาเนาะประเทศเขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนบ้านประเทศเราเลย แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้านไคยาน่านะคะ ตั้งอยู่ตรงถนนราชประสงค์เลยนะคะนั้นแปะชื่อร้านไว้ให้แปะ location ไว้ให้เผื่อใครอยากมาทานตามนะคะ จะบอกว่า location ร้านดี แล้วบรรยากาศร้านก็ดี ดีมาก แล้วเขามีห้อง private room คือตอนนี้ที่นันอยู่คือห้อง private ส่วนข้างล่างเนี่ย ก็คือเข้ามาแวะเวียนเข้ามาทานกันได้เลย จะบอกว่าพอเดินเข้ามาในร้านอะเมื่อกี้คือไม่มีคนไทยเลยอะคือแบบว่าเหมือนฉันอยู่อยู่ต่างชาติจริง ๆ อยู่ต่างประเทศจริงๆอะไรเงี้ย ชอบ feeling เวลามาทานอาหารต่างชาติก็จะเป็น feel ประมาณเนี้ยแหละ เหมือนจะไม่ได้อยู่ในไทยทุกทีเลยอะเออ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะ จริงๆ ประเทศไทยอ่ะมีอาหารของชาติอื่นเยอะมากเลยนะเดี๋ยวฉันก็จะพยายามไปตามกินให้มันครบๆแล้วกันเนาะทุกคน ลองพิมพ์เข้ามาเผื่ออยากให้ไปชาติไหนอะไรยังไงนะคะ คือหลายคนอะพอพูดถึงว่าพม่าปุ๊บก็จะแบบเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงอะไรอย่างงี้ นี่แล้วนี่ขอแนะนำเจ้าของร้านไม่เป็นไร What's your
โอเค
Sorry
name
Yeah, my name is uh Pubi.
Ubit okay call me Nan
Pubi, yeah, yeah. Yeah, Nan. Yeah, glad to meet you, Nan.
Yes
Yeah.
Nice to meet you too
Yeah, yeah. Thank you so much for coming there.
Yeah welcome
Yeah. Yeah, yeah, okay.
โอเค จะบอกว่าเจ้าของร้านแซ่บมาก นี่ไม่ใช่เหตุผลที่จะมากินนะอยากกินอาหารพม่าจริงๆแต่ไม่ได้อยากกินของพม่าเลิศอยู่นะแกทำเล่นอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันเนี้ยก็จะมาลองทานค่ะอาหารพม่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อย่างที่บอกไปตัวละครลับก็คือพี่นนท์นะ พี่นนท์นะเขาเป็นคนพม่า ที่ขับรถให้น้องแนนนะคะ ที่น่ารักสุดๆ พี่นนท์ก็คือวันนี้รับบทเป็นล่ามให้ด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาให้ความรู้เพราะพี่นนท์เนี่ย ไปอยู่หลายที่เหลือเกิน มีทั้งความรู้เรื่องของพม่า แล้วก็มีความรู้เรื่องอินเดียด้วย เดี๋ยวถามนาง แต่รอเมนูอาหารว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ
เขาว่ายังไงบ้างนะพี่แนน
ร้านนี้ต้องบอกว่าเขามีเป็นเมนูเป็นเซตให้ด้วย แล้วก็มีเป็น feel แบบ signature ของร้านก็มีด้วยเจจะบอกว่าแบบหลายคนพูดว่าเฮ้ยพม่าอาหารพม่าจะแบบเลิศหรออะไรเงี้ยร้านนี้เลิศเกินแกแบบขึ้นเข้ามาแล้วคือหรูหรามาเห่าตกกระจายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะสั่งเป็นเซตไหม
ได้นะ
เซตมาลองหนึ่งเซตโอเคโอเคมาพี่นนท์อันนี้คือเอาไว้ฝั่งไหน
ไอ้นี่ฝั่งขวา
ขอตูมเหรอ
นั่น
costume costume เป็นทุกอย่างเธอแล้ว
นี่
โอเค อันนี้คือ
คือ
ขันโตก
ชุด
ชุด
ชุดของของเขา
ของพม่าเมียนมาไงอ๋อชุดผู้หญิงเมียนมา
ลาลาในเลิศเกิน
ไอ้ไม่ใช่นี่สวยนะถ่ายอะถ่ายรูปหน่อย
ตอนนี้ฉันเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนไม่ใช่
นางแบบ
เหมือนนางงามอะมาทัวร์อะแบบแล้วเขาก็แบบ
อ๋อ ทุกคนถ่ายรูป
เออ
เดี๋ยวนะ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวอ่า
อะไรนี้อะ
อ่าอ่า
เกี่ยวข้าว
อ่าสวย
สวย โอเค เป็นไงล่ะพม่าของแต๊เมนูเริ่มเสิร์ฟแล้ว เขาให้อันนี้มาด้วยเป็น feel แบบออเดิร์ฟกินได้ทั้งวันนะออเดิร์ฟนะ
feel feel ไหนอะ
ข้าวเกรียบ
อ๋อ
ข้าวเกรียบกุ้ง อร่อยมากข้าวเกรียบกุ้ง อร่อยเลยอะ
เมนูแรกถือว่าผ่าน
ออเดิร์ฟยังผ่านเลยว่ะอร่อยมาก อันนี้เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวของเขานะคะ ต้องบอกก่อนว่า อันนี้เป็นเส้นขนมจีน แล้วก็มีของทอดตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไข่ อันนี้เป็นหมูทอด หมูยอทอดเหรอ แล้วนี่ก็เป็นแบบเครื่องของเขาเฮ้ยแต่วันนี้อาหารแปลกเราไม่มีเพื่อนมากินด้วย เอ้ย มีนี่ มีพี่นนท์
พี่นนท์ วันนี้เราพาเจ้าถิ่นมาเลย น้ำเงี้ยวหรือไง
น้ำเงี้ยว
จริงเหรอ
เหมือนน้ำเงี้ยวบ้านเราเลย เหมือนมาก อร่อยมาก
แค่ต่างตรงเครื่องเคียงปะมีแบบนู่นนี่นั่น
คือน้ำเงี้ยวอาจจะข้นกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยของเขาว่าแบบเหมือนนะเหมือน feeling น้ำเงี้ยว แต่ต้องบอกก่อนว่าพริกของเขาอะค่อนข้างขม เป็นแบบเผ็ดจนขมหรือฉันกินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่รู้นะ น้ำมันจะแบบกึ่งกึ่งข้นๆหน่อยๆอะอร่อยขออนุญาตไปเมนูถัดไป เพราะว่าไม่งั้นมันจะชิมไม่ครบ อันนี้ใบยำใบอะไรนะที่
ยำใบชา เขาบอกว่าเอาใบชาไปดอง แล้วก็มาย
เออ นี่ไง เพราะว่า feeling เหมือนของดอง
ำยังไงนะ
อร่อยอ่ะ
จริงเหรอมันเหมือนอะไรอ่ะ
พอไปดองแล้วเหมือนอะไรวะเขาเหมือนผักกาดดองเว้ยเหมือนผักกาดดองมายำอ่ะยำว่าแล้วคือด้วยความที่ก็จะมีถั่ว มีกระเทียม มีอะไรเนี่ยเนี่ย feel ถั่วทอดกระเทียมอะไรเงี้ย feel คนกินยำอ่ะมันก็แบบเหมือนยำสามกรอบอ่ะเออเปรี้ยวๆกรุบๆอ่ะอร่อยนะจริงๆรสชาติอะ feeling คล้ายๆของไทยอยู่นะเปรี้ยวเค็มหวานครบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันจะแบบ feel กลมกล่อมอ่ะอ่ะอันนี้อีกหนึ่งเมนูนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนเส้น เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะอุด้งเหรอ
เอออุด้ง feeling เหมือนอุด้งแล้วก็มีอะไรซอยๆอยู่ข้างบนฉันก็กลัวเป็นเนื้อเหมือนกันนะ
ยังไงนะ
อร่อยอ่ะ
หน้าตามันดูคล้ายๆแบบผัดไทยปะ feel feel
เหมือนผัดซีอิ๊วค่ะ
อ๋อ
รสชาติคือผัดซีอิ๊วเหมือนในเนี้ยส่วนผสมเขาอะมันจะมีถั่วอยู่ด้วยอะมันก็เลยนวลนวลลิ้นอะขอให้กินคู่อืมอร่อย อันนี้อร่อยมากแกเดี๋ยวฉันก็กลับมาเบิ้ลอันนี้อ่าต่อของทอด
อ๋อเขามีน้ำจิ้มให้ด้วย
คลังของเขาอุ้ยน้ำจิ้มไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราจะเป็น feel น้ำจิ้มไก่แม่ประนอมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ feel น้ำจิ้มถั่วปะ
ไม่รู้น้ำจิ้มอะไรเดี๋ยวขอชิมเฉพาะน้ำจิ้มก่อนหืมเออทำจากถั่วแต่มีความเปรี้ยว แล้วก็เผ็ดหน่อยๆหวานนิด เอ้ยรสน้ำจิ้มไก่แบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆบ้านเรา แต่มีความเป็นถั่วอยู่ในนี้จิ้มแกนึกภาพตาม อันนี้ถ้าเราดับตากินนะกับของทอดตรงนี้
น้ำจิ้มเผือกทอดมันทอด
เผือกทอด ไชเท้าทอด พวกนั้นแล้วเขาจะมีถั่วโรยข้างบน บนน้ำจิ้มอันนั้นอะแต่อันเนี้ยนึกภาพนะ
อืม
เอาน้ำจิ้มแล้วถั่วไปปั่นรวมกันเลยแบบเป็นเนื้อเดียวกัน คือเป็นแบบนั้นเลยเว้ยเฮ้ยเลิศอะ
แล้วผักที่ได้มาเป็นผักอะไรบ้างอะ
อันนี้นะคะวินได้กินหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีข้าวโพดส่วนอันนี้ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เออ กินนี้ละกัน
ต้นหอมผักชีปะใช่ไหม
ไม่รู้อะฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร คืออะไรอะ
ผักอะไรอะ
พี่นนท์อันนี้คืออะไรอะคะเนี่ยค่ะไอ้ต้นเนี่ย มันเป็นผักของเขาใช่ไหมคะ
ที่ไทยมีไหมคะ
ประเทศไทยมี
อร่อยอะเลยอยากรู้ว่าคือผักอะไรเพราะว่า
จริงเผื่อไปทอด
อันนี้ในส่วนของของทอดจะบอกว่าอร่อยมากแล้วมาต่อนนี้ เดี๋ยวพี่นนท์อย่าเพิ่งไปไหนนะนั่งอยู่ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวให้ถึงตาพี่นนท์ชิมแล้ว
อันนี้คือกระเจี๊ยบปะ
อันนี้ก็เจี๊ยบทอดกระเจี๊ยบผัดเผ็ดปะ
มัน
something
เหมือนผัดผักบ้านเราเลยอันเนี้ย
อันนี้คือกระเจี๊ยบเหมือนเหมือน feel ผัดผักอะไรเงี้ย
ยังไงผัดเปรี้ยวหวาน
อร่อยเลย เหมือนผัดผักบุ้ง
อ๋อมีแสดงว่ามีแบบน้ำมันหอยเต้าเจี้ยวอะไรอย่างเงี้ยปะ
ใช่ มีน้ำมันหอยเต้าเจี้ยวอยู่ในนี้ เหมือนผัดผักบุ้งแล้วแบบความเผ็ดของเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเลิศแต่ว่ามันจะมีความแบบยืดยืดเหนียวเหนียวๆของกระเจี๊ยบอยู่แล้วเป็นทุนอะอยู่ในนี้ feel กรุบกรุบอะไรอย่างเงี้ยอร่อยนะนะอร่อยมากด้วยอ่ะอันนี้นะคะ ถ้าเห็นแค่หน้าตา อันนี้บอก feeling หน้าตาครั้งแรกก่อน feel หมูฮ้องบ้านเฮานะหมูฮ้อง อ่าเขาใช้หมูสามชั้นต้มนะคะนี่
อืม
หมูสามชั้น
คอลลาเจนฉ่ำๆปะ
และน้ำมันฉ่ำๆนะจ๊ะ
หมวกเมื่อกี้หมวก เออหมวกเนี่ย
หมวง
ก็มี
เฮ้ย
พะโล้
ได้แล้วก็จับปลา
ผิดคาดเป็นพะโล้
ไอ้
ที่มีความกระเทียม เหมือนเอาไปผัด เหมือนเอาไปหมูกระเทียมอ่ะ เอาหมูกระเทียมที่ผัดเสร็จแล้วอ่ะไปต้มในน้ำพะโล้อีกทีหนึ่งอ่ะ เป็นแบบนั้นเว้ย
ซับซ้อนมาก
Amazing มากอ่ะอ๋อทุกอย่างอร่อยมากมันพูดเลยนะว่าร้านนี้ค่อนข้างถูกปากคนไทย พูดเลยคือค่อนข้างดี มาอุ้ยร้อนร้อนร้อนซุปซุปซุปละถึงตาซุปละมาเดี๋ยวชิมน้ำ
เนี่ยมันเดเล
กลิ่นหอมมาก
อยู่มันเดเลนี่ก็มันเลยมันนัดดอก
ဟုတ်တယ်မန္တလေးကျုံကျုံကျုံ
มันเลย
แกเห็นสีนึกว่าเผ็ดนึกว่าแซ่บอีหลีอะไรอย่างงี้ใช่ปะแสบคอแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยไม่อร่อยมาก
มีเยอะ
อร่อยมาก
feel ยังไงซุปไก่เลยไหมพี่แนน
ไม่ใช่เออมันเหมือนแกงจืด แกงจืดฟักอะแต่แบบ
มีความเผ็ดใช่ไหม
เออ ติดปลายเผ็ดหน่อยๆอะไรเงี้ยคืออร่อยมาก ฉันไม่ตายแล้วฉันเป็นพม่าได้ฉันไม่ตายแล้วฉันอยู่ได้จริงๆนะเว้ยเอาจริงๆอะคืออร่อยมาก มาให้พี่นนท์เข้ามาชิมดีกว่าพี่นนท์ค่ะรบกวนด้วยค่ะ มาเรามาคุยกับคนพื้นที่คนจริง อ่ะสวัสดีค่ะพี่นนท์
สวัสดีครับ
อ่ะเปิดตัวพี่นนท์นะคะ ฝากพี่นนท์ด้วยในช่องนะคะของน้องแนนแต่บอกว่าวันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารพม่า เนื่องจากว่าพี่นนท์บอกว่าร้านนี้เลิศมาก เพราะว่าพี่นนท์อ่ะเป็นคนพม่าแล้วมาอยู่ทำงานที่ไทยมา 20 กว่าปีแล้วเนาะ
ครับยี่สิบห้าปีแล้ว
โอ้ยี่ห้าปีเลยเห็นไหมคิดถึงพม่าก็แวะมาร้านนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
พอร้านนี้ทำไม
ผมว่ารสชาติมันจะว่าอาหารพม่าเลย เรา
feeling มันแบบมันถึงมันหายคิดถึงเลยไหม
ใช่ครับอันนี้แนะนำว่าเราพัตโตทุกพวกพม่ารู้จักหมด อันนี้เรียกใบชา
อ๋อ
ค่ะ
ใบชาแล้วก็ถั่ว
ค่ะ
ก็ทอดแล้วก็ยำไว้
เออ
มีใส่กระเทียม อันนี้มีกระเทียมมั้งไง
มีกระเทียมด้วยแล้วก็มีผักรวมเลยค่ะ
มีกระเทียมมีผักแล้วก็กะหล่ำปีก็มี
เออ
เขาบอกว่าเมนูเนี้ยเหมือนแบบงานเทศกาลงานอะไรอย่างเงี้ยต้องมีทุกบ้านเลยใช่ไหมพี่นนท์
มี มีแน่นอน
อันนี้คือต้องทาน
ต้องทาน อันนี้กินเจ เรียกว่าเจ
อ๋อเรียกว่าเจ
อาหารเจ
อ๋อ
อาหารเจ
อาหารเจก็ได้
อ๋อเพราะไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมอืม
ไม่มีเนื้อสัตว์
อันนี้
อันนี้ อันนี้เรียกว่าอาหารกระเชียงแซะ
อะไรอะคะ
อาหารกระเชงแซะคือ เป็นเซตเหรอคะ เป็น box set box set
ดอกแซะ
อ่ะพี่นนท์ร้านนี้เรียกว่าอะไรคะก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวพม่า
โอเคก๋วยเตี๋ยวพม่า
เนื้อสัตว์มีเฉพาะปลาอย่างเดียว
อ๋อ อันนี้คือปลา
ปลาปลาปลาดุกปลาดุก
อ๋อปลา
อ่าใช่ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกอ่าอันนี้ใช่ปลามันชุบแป้งแล้วก็ใส่ไว้
ดุก
แต่ข้าวเหนียวพม่ากับข้าวเหนียวไทยไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนอีก
ไม่เหมือนเพราะอะไรเราข้าวเหนียวพม่านุ่มกว่าอีก
นุ่มเลย
เหมือนกับข้าวเลย เนี่ย
อ๋อ นี่คือข้าวเหนียวพม่าเหรอคะ
เอ้ย
นี่ข้าวเหนียวพม่าเหรอ
ข้าวเหนียวดำเหรอ
ข้าวเหนียวดำพม่าเนี่ยของแท้เลย
โอ้
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ มา ชิมชิม อันนี้เป็นข้าวเหนียวกับงาแล้วก็ถั่ว
อ่าใช่คือว่าอันนี้พวกพม่าพวกเมียนมาตอนเช้านะ เวลากินอาหารเช้าทีเนี้ยกินกับกาแฟ กินกับชาเนี่ย
อืม
แล้วก็
อร่อย
เอออร่อย อ่ะ พี่นนท์หยิบ เอาเลย จะบอกว่าข้าวแบบหนึบมากข้าวเหนียวเขาหนึบมาก
อืม ใช่
แล้วงาเขาโรยอ่ะ แล้วถั่วเขาหอมมากคือทุกอย่างแบบเลิศอ่ะ อันนี้เลิศเกินละ
แล้วมาที่ก่อน
แกฉันไปอยู่พม่าได้อะของจริง อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จินโตจินโตเรียกว่าขิง
ขิงเหรอ
เหรอทิ้งทิ้งซอยเหรอนอน
ขิงอืม ขิงซอย
ไหนชิมเลย
ยำยำอะกลิ่นเหมือนมะม่วง
เหมือนไหมยำเหมือนแน่
ยำแหนม
เออ
อืม
ยำแหนมเพราะว่าใส่ขิงเยอะ
จริงเหรอ
อันนี้เรียกว่าจินโตที่พม่าเรามันบางครั้งก็ไปพูดถึงเวลาไปกินเหล้าเนี่ยไม่มีอะไรกินทุก
อร่อย อ๋อตอนนี้กิน
อ๋อกับแก้ม
นี่
กับแก้มเหล้า
เกมเหล้าไอ้นี่ก็กินกินกินกันเหล้า
อ่า
อ่า
เกมเหล้าไง
เป็นอย่างนี้ อ่ามีอันนึงข้าวผัด คือตอนแรกเราไม่ได้สั่งข้าวผัดแล้วพี่โดดบอกไม่ได้ ต้องสั่งข้าวผัดด้วยแน่ข้าวผัดมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตชิมโอ
ได้พูดผ่านนะ เนี่ย
้
อันนี้เรียกว่าข้าวผัดพม่าทมิงจอ
ทำเม้งจอ
ทมิงจอไอ้นี่มันใส่ไข่แล้วไงที่นู่นปกติไม่ได้ใส่ไข่ไม่ได้
ไม่ใส่ไข่ อ๋อ เป็นยังเป็นผัดเฉยๆ
เป็น
อร่อยมาก เหมือนอะไรวะ ชาฮั่งที่
อะไรนะ
อาจิบัง
เข้ามาหาจีบัง
อร่อยมากแก
เป็น
แล้ว
อ๋อ
อาหาร
สวัสดีพม่าพูดว่าอะไร
มิงลาบา
เมียงลาบา เอาไม่เมียงกะลาบาเหรอ
ไม่ใช่มิงกลาบา
เออ
และอร่อยเหรอคะ
စားလို့ကောင်းတယ်အရသာရှိတယ်
โอ้โหยากจังอะ
โห ยาวมาก
အရသာရှိတယ်
อายาเดเซีย
အရသာ
อายาดา
ရှိတယ်
ชีเดอายาดาชีเดเออ
ရှိတယ်
ขอบคุณล่ะคะ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
จีซูจีจิมาเด
ကျေကျေးဇူး
จีซู
တင်ပါတယ်
ติมาเด
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
จีซูติมาเด
อ่ะเดี๋ยวนักเรียนทวนนะคะตั้งแต่คำว่าสวัสดีเลย
เมียงลาบา เออ
อ่า อร่อย
ไม่รู้ยัง
အရသာရှိတယ်
โอเค เลิศมาก
อ่ะเดี๋ยวมาอิสอีสกัน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทุกคนลองชิมว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนะลอง insert มา เริ่ม อันนี้คือพริกนะคะพริกชุบแป้ง งา โอ้โห
อยากลองอันนี้เพราะกลิ่นมันดูแบบ
เจ๊ลองชิม
อันนั้นอันนั้นดี
เหมือน มันหอมอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้น้องน้องบอกว่าจินโตะนี่แหละ
ขิงจริง
จะฉันบอกแล้วเหมือนยำแหนม
อืมยำแหนม
แต่ว่ายังไงจะบอกว่าไงรสชาติ
ขิงเค็มๆตอนแรกจะแบบเปรี้ยวหน่อยๆเคี้ยวไปสักพักก็เค็มขิง
ฉันชอบ เออ
ก็คือถ้าใครชอบอาหารที่แบบสุขภาพเหรอแนวสุขภาพต้องอันนี้เลย
ใช่อันนั้นใช่
อืม
เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวขอลองอันนี้เหมือนผัดไทยอ่ะ
เออเหมือนผัดไทยอยู่นะ
เปรี้ยวคำแรกเราจะเปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยวเพราะฉันบีบมะนาว
อ๋อไม่รู้อ๋อมันจะมีความมันเหมือน เคลือบเส้นอะ
ก็บอกแล้วมันเคลือบด้วยถั่วอร่อยมากเป็นไง
ถั่วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ตะกี้ลองหมูฮ้องไป
หมูหอมไหมเนี่ยเชื่อไหมว่าเหมือนเหมือนที่ฉันพูดไหม
เหมือน
เหมือนที่ฉันบรรยายหรือเปล่าบุเออบุดีจอ
อืม
อันนี้บูติจอบูติจอเรียกว่าบูติ
เต้าหู้เหรอ
ไม่ใช่
แตงโมอ่อน
นะไม่ใช่แตงโม
สรุปมันคืออะไร น้ำเต้า
น้ำเต้าเออน้ำเต้า
น้ำเต้า โอเค เถียงกันแล้ว เถียงกันแล้ว เอาไปนว่าเทปนี้สนุกสนานนะคะ ได้พี่นนท์มา พี่นนท์ขอบคุณนะคะ โอ้ยมาบอกความรู้เรื่องพม่าข้าวจบ มาต่อหวานเมื่อกี้ ต่อนิดนึง อันนี้นะคะก็จะมีไอติม มีวุ้น แล้วก็มีเหมือน feel แบบลอดช่องอ่ะเออ
รสช่องสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีเจลลี่ด้วยนะ แล้วก็เป็นน้ำสีชมพู
ใส่ทุกอย่าง
อร่อย
รสช่องไหม
ลอดช่อง ไอติม นมเย็น
ในคำเดียว
ในหนึ่งคำแกนึกว่าเอาทุกอย่างแบบอ่ะ
บางคนแบบอยากกินหลายอย่างอ่ะ
บวก
ให้สั่งเมนูนี้
บวกเลยคืออันนี้ ถ้าใครชอบ เอ่อสามเมนูนี้ อันนี้คือตอบโจทย์ แต่อย่างของแนนนะแนนเป็นคนไม่กินนมเย็น เมื่อกี้พอกินเข้าไปมันก็เลยแบบอึบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่แบบอร่อย อร่อยมากๆค่ะ อาหารหวานดูยังไงเป็นอาหารคาว เนี่ยคือแบบมีขนมปัง มะพร้าวข้าวเหนียวนี่ อืม
รสช่อง
รสชาติบ้านเราเลย เหมือนรสช่องเลยรสชาติบ้านเราเลยเธอ เหมือนกันเลยแต่ว่า item เขาเยอะกว่าไง ใส่มะพร้าวอ่อนมะพร้าวฝอยมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยเออรสอะอร่อย เทียบแรงกันดีกว่าหลังจากทานเสร็จทุกคนนะคะ ว่าชอบอะไรที่สุด ถ้าถามถามนันนะเนนชอบอันที่สุดเลยนะ อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งนะ
อ่า
แล้วก็ของทอดที่สองแล้วก็น้ำซุปอันที่สามอันนี้จะเป็นของแนนอะของน้องเค้ก
อ่ะ ของน้องเค้กนะน้องเค้กว่าอันนี้อันดับหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยแกชอบรส
รสช่อง
จริงของหวานอร่อยเวอร์แล้วก็อันดับสองก็เป็นอันนี้
ช่อง
อ่ะของ
อุ้ย
ก็
ของทอดยังอยู่ในอันดับ
ทอด
ส่วนอันดับสามพริกทอดละกัน
อ่ะพี่ทอด
พริกทอด
เขามาเป็นเซตนะแต่แกชอบแค่
ใช่ชอบพริกทอด
แกชอบแค่พริกโอเคอ่ะน้องวินเอาอะไร
ขนมจีนนะครับที่หนึ่ง
เอ้ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเขา
เอาเลยแล้วก็ของทอดครับ
อ่า
แล้วก็เป็นกระเจี๊ยบ
โอเค
อืมพี่พลอย
พี่ชอบนี่เลย number one ของทอด
อุ้ยของทอดมาแรงสุด
ใช่แล้วก็อีก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วก็ข้าวเหนียวเท่านั้น
อ่ะ
ๆ
เลย
อ๋อ
อืมเลิศนะ
อ่ะแล้วเจ๊หยก
อ่ะ
อันดับแรกเลย
เจ๊หยก
ชอบกระเจี๊ยบเพราะเป็นคนชอบกินกระเจี๊ยบอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันรสชาติของบ้านเรา
กระเจี๊ยบ อ๋อผัดกระเจี๊ยบ
ใช่แล้วก็ของทอด
อ่า อ่า
ของทอดคือครองอันดับเวอร์
และอันดับสามก็คืออันนี้ละกันก๋วยเตี๋ยว
อ่ะก๋วยเตี๋ยวถ้าบอกว่าเทียบแรงแล้วของทอดมาอันดับหนึ่งแล้วก็ตามด้วยก๋วยเตี๋ยว
ใช่
เอาเป็นว่าเทปนี้มาให้หายคิดถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่แปลกปากแปลกหูแปลกตา แล้วก็เปิดประสบการณ์นะคะ เอาพูดกันง่ายๆว่าแบบเออถ้าเกิดใครเนี่ยที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ว่าอยากลองทานอาหารต่างประเทศต่างแบบต่างชาตินะคะ ที่ไม่ใช่อาหารไทยบ้านเราเนาะก็แวะเวียนเข้ามาได้เผื่อแบบใครอยากจะลองอาหารพม่าเหมือนน้องแนนนะคะบอกว่าร้านนี้เลิศมากนี่ไม่ได้สปอนไม่ได้อะไรเลยนะคือ ฉันอยากมาด้วยตัวฉันเองเพราะว่าฉันบ่นขึ้นมาว่าพี่โดนอยากไปเที่ยวไปกินอาหารชาติอะไรดีพี่โดนว่าชาติผมครับ บ้านผมครับมากินบ้านผมสิก็เลยโอเคได้ก็เลยมานะจะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่แบบอร่อยมากอร่อยพูดว่าอะไรนะพี่นนท์
အရသာရှိတယ်
อายาราชี
အရသာရှိတယ်
อายาราชีไปอายาราชีอร่อยมาก โอเค ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มามอยบอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ เปียทรงองค์เนี่ย
သုံးအိုး မဲအဲ
บ๊ายบาย แปลว่าบ๊ายบายจ้ะ。